ในส่วนเทคนิคนะคะก็จากที่วันก่อนหน้าดัชนีขึ้นชนแนวต้าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะก็ยังไม่ยอมผ่านนะคะเมื่อวานก็ถอยหลังกลับมาในแดนลบอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองโอกาสของการกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะหรือว่าการฟื้นตัวครั้งนี้เนี่ยก็ดูจะยาวไกลออกไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณลบจากทั้งกราฟรายวันแล้วก็ intraday เนี่ยยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังน่าจะเล่นทางลงต่อไปนะคะถ้ามีการดีดขึ้นแล้วยังไม่สามารถทะลุ high high ก่อนหน้าที่หนึ่งสองเก้าห้า ไปได้นะคะก็ยังแนะนำเป็นขึ้นเพื่อขายอยู่นะคะโดยที่แนวรับเนี่ย ปรับลงมาก่อนนะคะเบื้องต้นตามกราฟ หกสิบ นาทีก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุด Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว ที ที ซี แอล นะคะตัวนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นมาเมื่อวานด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นหนาแน่นหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะแล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือพร้อมๆกันหลายตัวนะคะโดยเฉพาะตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่กลับมายืนเหนือ zero line ได้แล้วนะคะก็มีโอกาสว่าจะกลับสู่ขาขึ้นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแนวรับของ ที ที ซี แอล ก็จะอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะต้าน สามสิบ สามสิบห้า บาทสลึงกับ สามสิบหก บาทนะคะ cut loss ที่ สามสิบสาม บาทสลึง ถัดมาเป็นตัว เอสโซ นะคะ เอสโซ นี่ก็มีการยก low ขึ้นมาได้นะคะจากจุดต่ำสุดที่ทำไว้นะคะแล้วก็ สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาขยับขึ้นด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเครื่องมือก็ทยอยกันฟื้นตัวดีแล้วนะคะแนวต้านนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะเป็นแนวต้านหลักแนวต้านหลักนะคะหกบาทยี่สิบห้า แล้วก็แนวต้านย่อยอยู่ที่หกบาทห้าสตางค์รับห้าบาทเจ็ดสิบ cut loss ห้าบาทหกสิบ ตัวสุดท้ายเป็น เอฟ วี ซี นะคะตัวนี้เนี่ยก็น่าจะผ่านพ้นช่วงขาลงไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าการปรับตัวหรือว่าพักฐานรอบที่ผ่านมาเนี่ยสามารถยก low ขึ้นมาได้นะคะมีการฟื้นตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะหลังจากให้สัญญาณซื้อโดยการตัดขึ้นจาก Signal Signal Line แล้วเนี่ยก็เดินหน้าขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะในขณะที่ตอนนี้เนี่ยเครื่องมือระยะสั้นกว่าก็คือ Modify ก็กลับมาให้สัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะแนวรับก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบหกต้านหนึ่งบาทสี่สิบสี่กับหนึ่งบาทห้าสิบแล้วก็ cut loss ที่หนึ่งบาทสามสิบสี่ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ